ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 53 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งอูเหวย ในหัวข้อ ศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง คารวะต่อสี่ปรองดอง การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจิง เราศึกษาเพื่อเข้าใจเหตุผลของเรื่องราว ประยุกต์ใช้เพื่อเปลี่ยนแปลง และคุณค่าซึ่งอยู่ที่ศึกษาจริง ทำจริง พูดตามความเป็นจริง ฝึกฝนและพิสูจน์จริง การทำงานคือการฝึกปฏิบัติที่ดีที่สุด ความสัมพันธ์คือผืนดินของชีวิต สิ่งที่ต้องทำที่สุดในชีวิตคนเรา คือการปรองดองสังคม ธุรกิจการงาน ครอบครัว และกายใจคือหน้าที่ของฉัน มีเพียงการทำตนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศ เป็นเสาหลักของธุรกิจ เป็นรากฐานที่ดีของครอบครัว และเป็นผู้นำที่ดีของกายใจ ต้นไม้แห่งชีวิตจึงจะสามารถหยั่งรากลึกได้มั่นคง เติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้า กำบังลมฝนให้แก่มวลมนุษย์ได้ การฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการฝึกฝนชีวิตอันยิ่งใหญ่ เราสามารถรับใช้คนได้มากเท่าไหร่ ก็จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคนได้มากเท่านั้น สี่ปรองดองมิได้ต้องการเรา แต่เราต่างหากที่ต้องการสี่ปรองดอง หมายความว่าเราทุกคนล้วนต้องจัดความสัมพันธ์กับประเทศชาติ ระบบนิเวศ การงาน ญาติสนิท ตลอดจนกับชะตาชีวิตของกายใจตน ให้ราบรื่นท่ามกลางสี่ปรองดอง การฝึกฝนสี่ปรองดอง คือการฝึกทักษะท่ามกลางการปฏิบัติตนและจัดการปัญหา ฝึกฝนหลอมหล่อได้มากเท่าไหร่ จะมีโชควาสนามากเท่านั้น จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวขวอ วันที่ 1 มิถุนายน 2565 เผยแพร่วันที่ 1578